เอยโย what's up สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ผม BBQ Gamer นะฮะสำหรับในคลิปนี้ผมก็มี trick ดีๆ มาฝากทุกคนกันนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้ว แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ และก็ยังไม่รู้ trick อันนี้ นั่นก็คือทุกคนเห็น monster ที่อยู่ในฐานของเราหรือเปล่าครับ พวก Pal พวกนี้ที่กำลังช่วยเราเนี่ยหาพวกแร่เก็บผลผลิต แล้วก็ช่วยเราทำอาหารนะครับผมพวกนี้มันก็จะมีเกจความหิวเหมือนกันนะ ถ้าเรามาดูในปาร์ตี้เนี่ยมันจะมีเกจความหิวเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับตัวเราก็มีเกจความหิวเหมือนกันนะฮะนี่เกจความหิวของเรานะครับเนี่ยเราต้องใช้พวกอาหารพวกนี้นะครับเอาเบอร์รี่ไปทำอาหารพวกบาร์บีคิวปิ้งย่างอะไรพวกนี้นะครับผมคลิกขวาแล้วก็เอามาป้อนให้กับสัตว์ หรือว่าตัวเราที่เราพกติดตัวไปร่วมต่อสู้ด้วยนะครับส่วนพวกนี้มันก็มีเกจความหิวเหมือนกันนะครับให้เรามาดูที่ตรงนี้เลยครับผมกด Tab เข้ามาเทคโนโลยีอ่านี่ครับ Pal Box ใน Pal Box เนี่ยมันจะมี Pal ที่เราใช้ให้ทำงานอยู่ที่ฐานนะครับผมยิ่ง Pal Box มีการอัปเกรดที่สูงมากยิ่งขึ้น เราสามารถใส่ Pal เอาไว้ที่ฐานของเราได้สูงมากยิ่งขึ้นตอนนี้ผมก็มีสูงสุดอยู่ที่ ห้า ตัว ส่วน Pal ตัวอื่นเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาสลับสับเปลี่ยนแบบนี้ได้ตลอดเลยนะครับผมทีนี้สัตว์พวกนี้มันจะมีเกจความหิวด้วยนะครับดูตรงขวามือนะฮะมันจะมีทั้งหลอดเลือดแล้วก็หลอดอาหาร ตอนแรกเนี่ยผมยังไม่รู้นะว่าจะป้อนอาหารให้ไอ้พวกนี้ยังไงนะครับจากที่ผมเล่นมาแล้วนะฮะมันก็ต้องใช้ไอเทมอันนี้เลยนะครับผมตะกร้าผักผลไม้ให้เรากด Tab แล้วก็มาที่เทคโนโลยีครับจากนั้นเราต้องมีเลเวลสี่ก่อนนะครับเมื่อเราเลเวลสี่เนี่ยมันจะปรากฏอันนี้ขึ้นมานะฮะอ่านว่า Feed Box ก็จะเขียนไว้ว่า Place Food and Pals at the base will eat from it นะครับ ก็แสดงว่า Pal ที่มันอยู่ในฐานของเราเนี่ยสามารถมากินอาหารตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกไอเทคโนโลยีตรงนี้แล้วนะฮะ กด B แล้วก็เข้ามาตรงที่อาหารนี่ food อันนี้นะครับ ส่วนไอเทมอันนี้ก็เป็นพระเอกของในคลิปนี้นั่นก็คือ feed box นั่นเองนะครับ เราสามารถสร้างเพิ่มได้นะฮะ ก็แล้วแต่เลยนะ ใครจะสร้างไว้กี่อันนะครับผม แต่ตรงนี้ผมก็สร้างไว้แค่อันเดียวเท่านั้น อันเดียวเนี่ยมันก็สามารถใส่ได้หลายอย่างแล้ว เนี่ยกด F เข้าไปดูเมื่อเราสร้างเสร็จนะครับ นี่มันจะสามารถใส่อาหารได้ทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกันนะครับผมเนี่ยไอเทมเราสามารถเอาใส่ไปได้หมดเลยนะ กดคลิกขวาก็ได้นะฮะตรงนี้ก็มีทั้ง blackberry red berry แล้วก็ไข่นะครับ egg Pal ที่มันทำงานตัวไหนที่มันหิวแล้วเนี่ย มันจะมากินอาหารตรงนี้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องไปป้อนให้เสียเวลา เราแค่จัดสรรปันส่วนแบ่งเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเค trick ดีๆในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมี trick อะไรดีๆ เด็ดๆมาฝากกันนะครับ ก็รอติดตามชมกันต่อไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย